เลยได้มาแล้วนะคะ รองเท้าลำลองผู้ชายนะคะ ของยี่ห้อนี้นะ CSB นะคะ เปิดกล่องมาเขาจะมีตัวนี้นะคะ แบบฟอร์มเปลี่ยนสินค้าให้เราด้วยนะทุกคนเผื่อใครอยากเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบนะคะ นี่เลย เป็นแบบเปิดส้นนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็ยังมีปิดตรงนี้นิดนึงนะข้างหน้าก็จะเป็นหนังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เย็บอย่างดีเลยค่ะ นี่ด้านหน้าเนาะ ดูข้างในนะคะนี่เป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ หนังสวยมากทุกคน
ดูแบบเห็นแต่หัวเห็นแต่
อันนี้เบอร์ 42 นะคะ นี่เบอร์ 42 อีกข้าง นี่เลยค่ะ เบอร์ 42 สีน้ำตาลนะคะ เอาไว้ใส่ลำลองนะคะ ทุกคน ใส่ไปงานทางการลำลองก็ได้หมดเลยนะ อันนี้คือสีสวยมากนะคะ แล้วก็ราคาดีมากไม่ถึงคู่ละ500นะคะทุกคน ตอนนี้เขาจัดโปร flash sale อยู่นะ ใครอยากได้นะ กดสั่งที่ตะกร้าด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ